สวัสดีค่ะ จากทีมงานปากช่องแลนด์นะคะ คลิปนี้ก็เป็น อี พี ที่ แปด แล้วนะคะ เราจะพาไปชมที่ดินในโครงการ Bonanza กันนะคะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าไปในโครงการ Bonanza กันนะคะ จะเห็นว่าฝั่งซ้ายและฝั่งขวาเนี่ยมีต้นไม้ขึ้นอยู่มากมายมาก ดูร่มรื่นน่าอยู่มากเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วนะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ฝั่งซ้ายมือของเราเนี่ยนะคะ เนี่ยค่ะถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปชมที่ดินกันนะคะ ที่ดินแปลงนี้จะเป็นที่ดินเปล่านะคะ ยังไม่ได้ก่อสร้าง ก็คือช่วงนี้หน้าฝนนะคะ อาจจะมีหญ้าขึ้นบ้าง คือเขายังไม่ได้ตัดหญ้านะคะ มาฝั่งดูฝั่งตรงข้ามที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านพักตากอากาศ ก็คือตอนช่วงเช้าๆเนี่ยเราสามารถที่จะเดินออกกำลังกายได้ เพราะว่าถนนดีมากเลยนะคะ เราอาจจะเดินออกกำลังกายวิ่งก็ได้ หรือเอาจักรยานมาปั่นก็ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสภาพแวดล้อมในโครงการนะคะ จะเห็นว่าน่าอยู่มากเลย ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับการปลูกบ้านมากเลยนะคะ ก็คืออากาศเขาจะดีมาก อันนี้คือจะเป็นรูปถ่ายจาก Google Map นะคะ ก็คือจะมีเราจะมาร์กปุ่มสีแดงเอาไว้ จะเห็นว่าถ้าเราขยายใหญ่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ย ที่ดินแปลงเนี่ยเขาจะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า หน้ากว้างจะประมาณ สามสิบห้า เมตรนะคะ ลึก ห้าสิบห้า ค่ะ ก็คือเนื้อที่ทั้งหมด สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตารางวานะคะ ขายราคาตารางวาละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ ก็คือเอกสารสิทธิ์เนี่ยเขาจะเป็นเอกสารสิทธิ์โฉนดครุฑแดงนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลขนงพระ อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมาค่ะ อันนี้จะเป็นอยู่ในโครงการนะคะ ก็คือจะเห็นว่าตอนที่เราถ่ายรูปเนี่ยมันเป็นต้นปีที่แล้ว จะเห็นว่าเฮ้ยมันสะอาดมาก น่าอยู่ ตอนนี้เราก็จะเดินทางกลับแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจให้เราพาชมที่ดินในโครงการ หรือในที่ดินในเขาใหญ่ก็สามารถที่จะติดต่อเรามาได้ตามเบอร์ด้านล่างนี้นะคะ อี พี นี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ พบกัน อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย